ราทัตเถระวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าราธะ มะยา อันข้าพเจ้า วุจจเต จะกล่าว สัตถา อันว่าพระศาสดา วิหรันโต เมื่อประทับอยู่ เชตวเน ในพระวิหารชื่อว่าเชตวัน อารัพภะ ทรงปรารภ ราธัง ซึ่งพระราธะ อายัสมันตัง ผู้มีอายุ กเถสิ ตรัสแล้ว ธัมมเทสนัง ซึ่งพระธรรมเทศนา อิมัง นี้ว่า นิทีนังวะ ปวัตตารัง อิติ ดังนี้เป็นต้น กิระ ได้ยินว่า โส ราทัตเถโร อันว่าพระเถระชื่อว่าราธะนั้น ทุคตะพราหมโน เป็นพราหมณ์ผู้ถึงแล้วซึ่งยาก อโหสิ ได้มีแล้ว สาวัตถิยัง ในพระนครชื่อว่าสาวัตถี คิหิกาเล ในกาลแห่งตนเป็นคฤหัสถ์ โสพราหมโน อันว่าพราหมณ์นั้น จินเตตวา คิดแล้วว่า อหัง อันว่าเรา ชีวิสสามิ จักเป็นอยู่ สันติเก ในสำนัก ภิกขูนัง ของภิกษุทั้งหลาย อิติ ดังนี้ คันตวา ไปแล้ว วิหารัง สู่พระวิหาร กะโรนโต กระทำอยู่ ฐานัง ซึ่งที่ อปหริตัง ให้เป็นที่มีของเขียวไปปราศแล้ว สัมมัชชันโต กวาดอยู่ ปริเวณัง ซึ่งบริเวณ ททันโต ถวายอยู่ มุขโทวนาทีนิ วัตถุนิ ซึ่งวัตถุทั้งหลาย มีน้ำเป็นเครื่องล้างซึ่งหน้าเป็นต้น วสิ อยู่แล้ว วิหาเร ในพระวิหาร ภิกขูปิ แม้อันว่าภิกษุทั้งหลาย สังคณหิงสุ สงเคราะห์แล้ว นัง พราหมณัง ซึ่งพราหมณ์นั้น ปนะ แต่ว่า เต ภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น นะ อิจฉันติ ย่อมไม่ปรารถนา ตัง พราหมณัง ปพาเชตุง เพื่ออันยังพราหมณ์นั้นให้บวช โส พราหมโณ อันว่าพราหมณ์นั้น อลภมาโน เมื่อไม่ได้ ปัพพัชชัง ซึ่งการบวช กิโส เป็นผู้ซูบผอม อโหสิ ได้เป็นแล้ว อเถกทิวสัง ครั้นภายหลัง ณ วันหนึ่ง สัตถา อันว่าพระศาสดา โวโลเกนโต ทรงตรวจดูอยู่ โลกัง ซึ่งโลก ปัจจูสกาเล ในกาลเป็นที่กำจัดเฉพาะซึ่งมืด ทิสวา ทรงเห็นแล้ว พราหมณัง ซึ่งพราหมณ์ ตัง นั้น อุปทาเรนโต ทรงใคร่ครวญอยู่ว่า กิง นุ โข การณัง อันว่าเหตุอะไรหนอแล ภวิสสติ จักมี อิติ ดังนี้ ยัตวา ทรงทราบแล้วว่า โส พราหมโณ อันว่าพราหมณ์นั้น อรหา จักเป็นพระอรหันต์ ภวิสสติ จักเป็น อิติ ดังนี้ วิหารจาริกัง จรันโต วิยะ ผู้ราวกะว่าเสด็จเที่ยวไปอยู่สู่ที่จาริกในพระวิหาร คันตวา เสด็จไปแล้ว สันติกัง สู่สำนัก พราหมณัสสะ ของพราหมณ์ สายัณหสมเย ในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวัน อาหะ ตรัสแล้วว่า พราหมณะ ดูก่อนพราหมณ์ ตวัง อันว่าเธอ กะโรนโต วิจรสิ ย่อมเที่ยวกระทำอยู่ กิง ซึ่งอะไร อิติ ดังนี้ โส พราหมโณ อันว่าพราหมณ์นั้น อาหะ กราบทูลแล้วว่า ภันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อหัง อันว่าข้าพระองค์ กโรมิ ย่อมกระทำ วัตตปฏิวัตตัง ซึ่งวัตรและวัตรตอบ ภิกขูนัง แก่ภิกษุทั้งหลาย อิติ ดังนี้ สัตถา อันว่าพระศาสดา ปุจฉิ ตรัสถามแล้วว่า ตวัง อันว่าเธอ ลภสิ ย่อมได้ สังคหัง ซึ่งความสงเคราะห์ สันติกา จากสำนัก เตสัง ภิกขูนัง ของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น กิง หรือ อิติ ดังนี้ โสพรามโน อันว่าพราหมณ์นั้น อาหะ กราบทูลแล้ว ภันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อามะ พระเจ้าข้า เอวัง อันว่าอย่างนั้น อหัง อันว่าข้าพระองค์ ลภามิ ย่อมได้ อาหาระมัตตัง วัตถุง ซึ่งวัตถุสักว่าอาหาร ปนะ แต่ว่า ภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลาย นะมัง ปภาเชนติ ย่อมไม่ยังข้าพระองค์ให้บวช อิติ ดังนี้ สัตถา อันว่าพระศาสดา ภิกขุสังฆัง ทรงยังหมู่แห่งภิกษุ สันนิปาเตตวา ให้ประชุมกันแล้ว นิทาเน เหตุมหิ ในเพราะเหตุอันเป็นแดนมอบให้ซึ่งผล เอตัสมิง นั่น ปุจฉิตวา ตรัสถามแล้ว อัตถัง ซึ่งเนื้อความ ตัง นั้น ปุจฉิ ตรัสถามแล้วว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โกจิ อันว่าใครๆ สรันโต ผู้ระลึกถึงอยู่ อธิการัง คุณัง ซึ่งคุณ อันบุคคลพึงกระทำยิ่ง พราหมณัสสะ ของพราหมณ์ อิมัสสะ นี้ อัตถิ มีอยู่จริงหรือ อิติ ดังนี้ สารีปุตตเถโร อันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตร อาหะ กราบทูลแล้วว่า ภันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อหัง อันว่าข้าพระองค์ สรามิ ย่อมระลึกได้ อะยัง พราหมโน อันว่าพราหมณ์นี้ เม เมื่อข้าพระองค์ จรันตัสสะ เที่ยวไปอยู่ ปิณฑายะ เพื่อก้อนข้าว ราชคเห ในพระนครชื่อว่าราชคฤห์ ปุคคลัง ยังบุคคล ทาเปสิ ให้ถวายแล้ว กตจะฉุภิกขัง ซึ่งภิกษาอันมีทัพพีหนึ่งเป็นประมาณ ปุคคเลนะ อัตตโน อภิหะตัง อันอันบุคคลนำไปเฉพาะแล้วเพื่อตน อหังอันว่าข้าพระองค์ สรามิ ย่อมระลึกได้ อธิการัง คุณัง ซึ่งคุณ อันอันบุคคลพึงกระทำยิ่ง อิมัสสะพราหมณัสสะของพราหมณ์นี้ อิติดังนี้ โส สารีปุตตัตเถโร อันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรนั้น วัจเน ครั้นเมื่อพระดำรัสว่า สารีปุตตะ ดูก่อนสารีบุตร ปณะก็เต เอวัง กโตปการัง พรามณังทุกขโต โมเจตุง อันว่าอันอันเธอเปลื้อง ซึ่งพราหมณ์ผู้มีอุปการะอันกระทำแล้วอย่างนี้ จากทุกข์ นวัตติ ย่อมไม่ควรจริงหรือ อิติดังนี้ สัทธารา อันพระศาสดาวุตเตตรัสแล้ว วัตวากราบทูลแล้วว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สาธุอันว่าดีละ อหังอันว่าข้าพระองค์ ตังพรามนัง ซึ่งพราหมณ์นั้น ปภาเชสามิ จักให้บวชอิติดังนี้ พรามนัง ยังพราหมณ์ ตังนั้น ปภาเชสิให้บวชแล้ว อาสนัง อันว่าอาสนะ อาสนะปริยันเต ในที่สุดรอบแห่งอาสนะ ภักตักเค ในโรงแห่งภัต ปาปุนาติย่อมถึงตัสสะราทัสสะแก่พระราธะนั้น โสราโท อันว่าพระราธะนั้น กิลมติย่อมลำบาก ยาคุภัตตาทีหิวัตถุหิ ด้วยวัตถุทั้งหลายมีข้าวยาคูและภัตเป็นต้น เถโรอันว่าพระเถระ อาทายะพาเอาแล้ว ตังราทัง ซึ่งพระราธะนั้น ปกามิหลีกไปแล้ว จาริกังสู่ที่จาริก โอวทิ กล่าวสอนแล้ว อนุสาสิ พร่ำสอนแล้ว นางราทัง ซึ่งพระราธะนั้น อภิคณัง เนืองๆ ว่า อิทัง กัมมัง อันว่ากรรมนี้ เต อันเธอ กัตตัพพัง พึงกระทำ อิทัง กัมมัง อันกรรมนี้ เต อันเธอ นะ กัตตัพพัง ไม่พึงกระทำ อิติ ดังนี้ โส ราโท อันว่า พระราธะนั้น สุวโจ เป็นผู้อันบุคคลพึงว่าได้โดยง่าย ปทักขิณคาหิ เป็นผู้รับเอาโดยเบื้องขวาโดยปกติ อโหสิ ได้เป็นแล้ว ตัสมา เพราะเหตุนั้น โส ราโท อันว่าพระราธะนั้น ปฏิปัชชมาโน ปฏิบัติอยู่ เถเรนะ ยถานุสิฏฐัง โอวาทัง ซึ่งโอวาทอันพระเถระพร่ำสอนแล้วอย่างไร ปาปุณิ บรรลุแล้ว อรหัตตัง ซึ่งพระอรหันต์ กติปาเหนะ เอวะ โดยวันเล็กน้อยนั่นเทียว เถโร อันว่าพระเถระ อาทายะ พาเอาแล้ว ตัง ราธัง ซึ่งพระราธะนั้น คันตวา ไปแล้ว สันติกัง สู่สำนัก สัตถุ ของพระศาสดา วันทิตวา ถวายบังคมแล้ว นิสีทิ นั่งแล้ว อัฏฐะ ครั้งนั้น สัตถา อันว่าพระศาสดา กัตตวา ทรงกระทำแล้ว ปฏิสันธารัง ซึ่งปฏิสันถาร อาหะ ตรัสแล้วว่า สารีปุตตะ ดูก่อนสารีบุตร อันเตวาสิโก อันว่าอันเตวาสิก เต ของเรา สุวโจ นุโข เป็นผู้อันบุคคลพึงว่าได้โดยง่าย หรือหนอแล โหติ ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ นัง เถรัง กับพระเถระนั้น โส เถโร อันว่าพระเถระนั้น อาหะ กราบทูลแล้วว่า ภันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อามะ พระเจ้าข้า เอวัง อันว่าอย่างนั้น อันเตวาสิโก อันว่าอันเตวาสิก มะมะ ของข้าพระองค์ อติวิยสุวโจ เป็นผู้อันบุคคลพึงว่าได้โดยง่าย เกินเปรียบ โหติ ย่อมเป็น โทเส ครั้นเมื่อโทษ กิสมิญจิ อะไรอะไร มะยา วุจจมาเนปิ แม้อันข้าพระองค์กล่าวอยู่ โส อันเตวาสิโก อันว่าอันเตวาสิกนั้น กุฏฐปุพโพ เป็นผู้เคยโกรธแล้ว โหติ ย่อมเป็น นะ หามิได้ อิติ ดังนี้ สัตถา อันว่าพระศาสดา ปุจฉิ ตรัสถามแล้วว่า สารีปุตตะ ดูก่อนสารีบุตร ตวัง อันว่าเธอ ละภมาโน เมื่อได้ สัทธิวิหาริเก ซึ่งสัทธิวิหาริกทั้งหลาย เอวะรูเป ผู้มีอย่างนี้เป็นรูป คันเหยาสิ พึงรับ กิตตะเก สัทธิวิหาริเก ซึ่งสัทธิวิหาริกทั้งหลายผู้มีประมาณเท่าไร อิติ ดังนี้ โส เถโร อันว่าพระเถระนั้น อาหะ กราบทูลแล้วว่า ภันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อหัง อันว่าข้าพระองค์ พหุเกปิ สัทธิวิหาริเก คณเหยามิ เอวะ พึงรับ ซึ่งสัทธิวิหาริกทั้งหลาย แม้ผู้มากนั่นเทียว อิติ ดังนี้ อเถกทิวสัง ครั้นภายหลัง ณ วันหนึ่ง ภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลาย กัตถัง ยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่า กิระ ได้ยินว่า สารีปุตตัตเถโร อันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตร กตัญญู เป็นผู้กตัญญู กตเวที เป็นผู้กตเวที หุตวา เป็น สริตวา ระลึกแล้ว อุปการัง ซึ่งอุปการะ กตฉุภิกขามัตตัง อันมีภิกษามีทัพพีหนึ่งเป็นประมาณ ทุคตพราหมณัง ยังพราหมณ์ผู้ถึงแล้วซึ่งยาก ปภาเชสิ ให้บวชแล้ว ราทัตเถโรปิ แม้อันว่าพระเถระชื่อว่าราธะ โอวาทัคคโม เป็นผู้อดทนต่อโอวาท หุตวา เป็นละภิได้แล้ว โอวาทัคคมัง เอวะ อาจริยัง ซึ่งอาจารย์ผู้อดทนต่อโอวาทนั่นเทียว อิติ ดังนี้ สมุฏฐาเปสุง ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว ธัมมสภายัง ในโรงเป็นที่กล่าวกับเป็นที่เรื่องแสดงธรรม สัตถา อันว่าพระศาสดา สุตวา ทรงสดับแล้ว กถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าว เตสัง ภิกขูนัง ของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น วัตวา ตรัสแล้วว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สารีปุตโต อันว่าสารีบุตร กตัญญู เป็นผู้กตัญญู กตเวที เป็นผู้กตเวที โหติ ย่อมเป็น อิทานิ เอวะ ในกาลนี้นั่นเทียว นะ หามิได้ สารีปุตโต อันว่าสารีบุตร กตัญญู เป็นผู้กตัญญู กตเวที เอวะ เป็นผู้กตเวทีนั่นเทียว อโหสิ ได้เป็นแล้ว ปุพเพปิ แม้ในกาลก่อน อิติ ดังนี้ กเถสิ ตรัสแล้ว อาลีนจิตตชาตกัง ซึ่งอลีนจิตตชาดก ทุกกนิปาเต ในทุกกนิบาต อิมัง นี้ว่า จะมู อันว่าเสนา มหตี หมู่ใหญ่ ปหัตถา ร่าเริงทั่วแล้ว นิสสายะ เพราะอาศัย อลีนจิตตัง ซึ่งพระกุมารพระนามว่า อลีนจิตตะ หัตถิง อคาหะยิ ได้ยังช้างให้จับแล้ว โกสลัง ซึ่งพระราชาพระนามว่าโกศล อสันตุฏโฐ ผู้ไม่ทรงยินดี พร้อมแล้ว เสนะรัชเชนะ ด้วยความเป็นแห่งพระราชาอันเป็นของพระองค์ ชีวคาหัง ให้จับเป็น ภิกขุ อันว่าภิกษุ เอวัง นิสสยสัมปันโน ผู้พึงพร้อมแล้วด้วยนิสัยอย่างนี้ อารัทธวิริโย ผู้มีความเพียรอันปรารภแล้ว ธัมมัง ยังธรรม กุสลัง อันเป็นกุศล ภาวยัง ให้เจริญอยู่ ปัตติยา เพื่อการบรรลุ โยคะเขมัสสะ ธัมมัสสะ ซึ่งธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ ปาปุเน พึงบรรลุ สัพพสังโยชนขยัง ธัมมัง ซึ่งธรรมอันเป็นที่สิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งปวง อนุปุพเพนะ โดยลำดับ อิติ ดังนี้ วิตถาเรตวา ให้พิสดาร ปกาเสตุง เพื่ออันทรงประกาศ อัตถัง ซึ่งเนื้อความ ตัง นั้น กิระ ได้ยินว่า หัตถี อันว่าช้าง เอกจาริโก ตัวเที่ยวไปตัวเดียว วัตตะกีหิ ปาทัสสะ อโรคกรณภาเวนะ กตัง อัตตโน อุปการัง ยัตตวา สัพพเสตัสสะ หัตถิโปตะกัสสะ ทายโก ตัวรู้ซึ่งอุปการะอันช่างไม้ทั้งหลายกระทำแล้วแก่ตน โดยความเป็นคืออันกระทำซึ่งเท้าให้เป็นอวัยวะมีโรคหามิได้ แล้วจึงให้ซึ่งช้างตัวลูกน้อย ตัวมีอวัยวะทั้งปวงขาว ตถา ในกาลนั้น สารีปุตตัตเถโร เป็นพระเถระชื่อว่าสารีบุตร อโหสิ ได้เป็นแล้ว เอตระหิ ในกาลนี้ สัตถา อันว่าพระศาสดา กเทตวา ครั้นตรัสแล้ว ชาตกัง ซึ่งชาดก อารัพภะ ทรงปรารภ เถรัง ซึ่งพระเถระ เอวัง อย่างนี้ อารัพภะ ทรงปรารภ ราธัตเถรัง ซึ่งพระเถระชื่อว่าราธะ วัตวา ตรัสแล้วว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกขุนา นามะ ชื่ออันภิกษุ ราเทนะ วิยะสุวเจนะ พึงเป็นผู้อันบุคคลพึงว่าได้โดยง่าย ราวกับว่าราธะ ภวิตัพพัง พึงเป็น ปุคคเลนะ โทสัง ทัสเสตวา โอวทิยมาเนนะปิ แม้ผู้อันบุคคลแสดงซึ่งโทษ แล้วจึงกล่าวสอนอยู่ นะ กุจฉิตัพพัง ไม่พึงโกรธ ปนะ อันหนึ่ง โอวาททายโก ปุคคโล อันว่าบุคคลผู้ให้ซึ่งโอวาท โอวาทปฏิคคาหะเกนะ ปุคคเลนะ อันบุคคลผู้รับเอาซึ่งโอวาท ทัตถโพ พึงเห็น นิธิอาจิกขณโก ปุคคโล วิยะราวกะ อันว่าบุคคลผู้บอกซึ่งขุมทรัพย์ อิติ ดังนี้ อนุสันธิง คเตตวา ธัมมัง เทเสนโต เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิ แสดงซึ่งธรรม อาหะ ตรัสแล้ว คาถัง ซึ่งพระคาถา อิมัง นี้ว่า ปุคคโล อันว่าบุคคล ปัสเส พึงเห็น ยัง ปุคคลัง ซึ่งบุคคลใด วัชชทัสสินัง ผู้แสดงซึ่งโทษโดยปกติ นิคคัยหวาที ผู้กล่าวข่มโดยปกติ เมธาวี ผู้มีปัญญา นิทีนัง ปวัตตรัง ปุคคลัง อิวะ เพียงดังว่าบุคคลผู้บอกซึ่งขุมทรัพย์ทั้งหลาย ปุคคโล อันว่าบุคคล ภเช พึงคบ ตัง ปุคคลัง ซึ่งบุคคลนั้น ตาทิสัง ผู้เช่นนั้น ปัณฑิตัง ผู้เป็นบัณฑิต หิ เพราะว่า ปุคคลัสสะ เมื่อบุคคล ภชมานัสสะ คบอยู่ ปุคคลัง ซึ่งบุคคล ตาทิสัง ผู้เช่นนั้น เสยโย คุโณ อันว่าคุณอันประเสริฐกว่า โหติ ย่อมมี ปาปิโย โทโส อันว่าโทษอันลามกกว่า นะ โหติ ย่อมไม่มี อิติ ดังนี้ เทสนาวสาเน ในกาลอันเป็นที่สุดลงแห่งเทศนา พหูชนา อันว่าชนทั้งหลายมาก ปาปุณิงสุ บรรลุแล้ว โสตาปัตติผลาทีนิ อริยผลานิ ซึ่งอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น อิติ ดังนี้แล ราธเถรวัตถุ อันว่าเรื่องพระเถระชื่อว่าราธะ นัตถิตัง จบแล้ว